เลขสูตรหางปลาเนี่ยเข้าทุกงวด งวดนี้มาแรง รับประกันคุณภาพ 3 ตัว 2 ตัวแน่นอนครับ
รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงในการดำรงชีวิตของชาวบ้านกลางและชาวหมู่บ้านใกล้เคียง อาจมีเนื้อหาบ่เหมาะสมทางด้านพฤติกรรมและอารมณ์ ควรใช้พิจารณาในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สูตรเลขหางปลาอาจารย์ปอ85กำลังคำนวณอยู่ครับกำลังเขียนตัวหางปลาอยู่ ซึ่งประจำวันที่
จบ
16 มีนาคม 2566 นี้ สูตรเลขหางปลาอาจารย์ปอ85ครับมาอีกแล้วครับท่าน
งวดวันที่ 16 มีนาคม 2566 ครับ เลขสูตรหางปลาเนี่ยเข้าทุกงวด งวดนี้มาแรง รับประกันคุณภาพ 3 ตัว 2 ตัวแน่นอนครับ ออกมาแล้วครับ 0 7 4 3 ตัวแล้วครับ แล้วก็ 2 7 2 ล่าง 2 4 ครับ รับประกันคุณภาพ ครับต่อไปงวดวันที่ 16 66 ตัวเด็ด ตัวรอง ตัวล่าง 2 4 แค่นี้ แล้วแต่จะซื้อ
นี่คือของ
กลับไปกลับมา
เลขของอาจารย์ปอ85ครับรับประกันงวดนี้
งวด เมื่อกี้นี้เข้าเต็มๆเลย ไปเลย อ้าวงวดก่อนมันออก652แล้วเราก็ตั้ง2แล้วก็สูตรหางปลายาวอย่างนี้ครับแล้วมันก็ออกมา ถ้าเลขตัวตรงมันก็เป็น074
สองแล้วอะไรนะ
2แล้วก็72
สองแล้วก็สามตั้งยังไง
ไม่ใช่2 3 4 5ไป
มาอีก
6 7 8 9 0 1 2แล้วเราก็ทำรูปหางปลา อย่างนี้ที่เหลือก็เป็นเลขที่ออก
ไหนวงกลมสิครับที่เหลือตรงไง
นี่ครับ
สอง
นี่ครับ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 มีแค่นี้ไม่เยอะ มีเลขแค่1 2 3 4 5ตัว แต่ตัวตรงมันก็074แล้วก็272ล่างนี่คือตัวประกัน24ล่างนะ
24
ครับ
ตัวนี้แหละครับ
24ตัวนี้ไม่เกี่ยวมันเป็นเลขตาย
สาม
เลขมันตายแล้ว
อ๋อ นี่มันตัดออก
เลขตายแล้วพวกเลข0พวกเลข3เลข5เลข6เลข9มันตายไปหมดแล้วเลข4เลขอันนี้ ตายหมดเลข3นี่ก็ตาย แล้วต่อไปเป็นงวดความฝันของอาจารย์ปอ ฝัน2 คืนได้2 ตัว แล้วก็ตัวนี้อีก ตัวแรกคืนแรกฝันได้เอาถ่าย201005แล้วก็597696รางวัลที่หนึ่งนี่ อันนี้3 ตัว ในล่าง แต่มันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะความฝัน
ครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ ที่ได้เบิ่งวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าถูกใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ผู้อื่นได้เบิ่งได้นำนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งเบิดนะครับ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของเราได้เอามาฝากอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับมื้อนี้ช่องกลาง-นาโน Chanal นะครับรายการฮักบ้านเกิดก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ